เสียงร้องข้างบ้าน สัมผัสสยอง เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังฟังเรื่องนี้อยู่ คงมีไม่น้อยที่จากบ้านเกิดเมืองนอนเข้ามาทำงานในตัวเมืองจังหวัด อาจเป็นกรุงเทพหรือไม่ก็ไกลไปถึงต่างประเทศ และเชื่อว่าหลายคนคงจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดบ้างในช่วงที่มีเทศกาลงานบุญ พอนานๆได้กลับบ้านสักทีหนึ่ง จึงมักจะเจออะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป ผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ นานๆทีถึงจะกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัด และจำได้ดีว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมกลับบ้านไปเยี่ยมแม่ แล้วได้พบเจอกับเรื่องที่ชวนขนหัวลุกที่สุดที่ผมเคยพบเจอ ซึ่งผมจะนำมาเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ หมู่บ้านของผมเป็นหมู่บ้านชนบทขนาดแท้อยู่ติดกับป่าเขา ชาวบ้านทำไร่ทำสวนกันเป็นส่วนมาก ซึ่งคนทำงานจะมีแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เด็กเล็กวัยประถมหรือมัธยมต้นเพียงเท่านั้น ส่วนวัยรุ่นกับผู้ใหญ่จะไม่ค่อยเห็น เพราะเขาไปทำงานอยู่ในเมืองกันหมด ทำให้พอตกกลางคืนบรรยากาศของหมู่บ้านจะค่อนข้างเงียบสงบเพราะไม่มีวัยรุ่นมาเปิดเพลงเสียงดังหรือซิ่งมอเตอร์ไซค์แข่งกัน คืนแรกที่ผมนอนอยู่ที่บ้าน เวลาประมาณใกล้จะเที่ยงคืน ผมได้ยินเสียงบางอย่างร้องอยู่ข้างรั้ว พอฟังดูดีๆจึงได้รู้ว่าเป็นแมวที่ร้องอยู่ข้างรั้วบ้าน มันเดินมาร้องบริเวณหน้าต่างบนหัวนอน มันไม่ใช่แมวของผม เพราะที่บ้านผมไม่ได้เลี้ยงแมว ทีแรกผมก็นอนฟังเฉยๆคิดว่าเดี๋ยวมันคงจะไปเองแหละ แต่พอเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงมันก็ยังร้องอยู่ แถมเสียงของมันก็น่ารำคาญมากแบบนี้คงไม่ได้หลับได้นอนกันพอดี เลยตัดสินใจลุกขึ้นเปิดหน้าต่างออกไปดู แล้วผมก็เห็นแมวสีดำตัวหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นแมวใครชื่ออะไร แต่ผมขอเรียกมันว่าไอ้ดำตามสีของขนมันก็แล้วกัน ไอ้ดำร้องเหมียวเหมียวเดินวนไปวนมาอยู่ใกล้กับหน้าต่าง ผมจึงตะโกนไล่มันไป แต่มันไม่หนีจ้องมองมาที่ผม ดวงตาของมันทั้งสองข้างส่องแวววาวเป็นสีเหลืองอยู่ในความมืด ผมจึงแกล้งหยิบไฟฉายจะปาใส่มัน มันก็วิ่งหายเข้าไปในความมืดที่รั้วบ้าน เรื่องในคืนแรกผมไม่ติดใจอะไรมากนัก คิดว่าเป็นเรื่องปกติที่แมวบ้านอื่นจะหลงมา แต่ในคืนที่สองเวลาประมาณ4 ทุ่ม ไอ้ดำตัวเดิมก็มาร้องใกล้ๆผมอีก มันรำคาญหัวมากๆผมจึงเปิดหน้าต่างออกไปไล่มัน แต่มันไม่กลัวยังคงร้องอยู่อย่างนั้น อาการมันเหมือนกับแมวที่หิวข้าว แต่ตอนนั้นผมไม่สนใจ รู้แต่เพียงว่ามันน่ารำคาญ จึงหยิบเอากล่องใส่กระดาษชำระปาใส่มัน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนหรือเปล่าแต่มันก็วิ่งแจ้นหายไปเลย เช้าวันต่อมาผมถามแม่ว่า แมวดำที่ผมเจอเมื่อคืนนี้เป็นแมวใคร แม่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่คงจะเป็นแมวของคนละแวกบ้านนี้แหละ ช่วงนี้มันมาร้องทุกคืนจนแม่แทบนอนไม่ได้ แต่พอจะออกไปจับเพียงแค่เปิดประตูบ้านมันก็วิ่งหายไป ผมเลยบอกแม่ว่าคืนนี้จะจับให้ดู แต่แม่ก็หัวเราะเหมือนไม่เชื่อว่าผมจะทำได้ ตกดึกของคืนนั้นเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่า ตอนนั้นบรรยากาศของหมู่บ้านเงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า ไม่นานผมก็ได้ยินเสียงไอ้ดำมันร้องอยู่นอกหน้าต่าง ผมแอบออกจากห้องนอนพร้อมกับถือไฟฉายติดมือไปด้วยค่อยๆเปิดประตูหลังบ้านออกไป ไอ้ดำยังคงร้องอยู่โดยไม่รู้ว่าภัยร้ายกำลังจะมาถึงตัว แต่พอผมเข้าไปใกล้มัน อยู่ๆมันก็ชะงัก แล้วก็หันมามองผม ก่อนที่มันจะรีบวิ่งหนีไปทางหลังบ้าน ผมก็ออกวิ่งตามไปติดๆเหมือนกับตำรวจที่วิ่งไล่จับผู้ร้าย แต่ไอ้ดำมันวิ่งคล่องมากจนผมตามไม่ทัน มันทิ้งระยะห่างออกไป ตอนนั้นผมคิดว่ายังไงคงตามมันไม่ทันแล้วแน่ๆ จึงส่องไฟฉายดูไปรอบๆตัว ก่อนที่จะเห็นท่อนไม้ท่อนหนึ่ง ผมรีบหยิบขึ้นมาแล้วขว้างใส่มันในทันทีด้วยอารมณ์โมโห ไม่น่าเชื่อว่าผมจะปาได้แม่นขนาดนี้ ผมขว้างโดนมันเต็มๆจนมันกลิ้งไปชนกำแพงหลังบ้านนอนหมอบอยู่ตรงนั้น ผมรีบวิ่งไปที่กำแพงในทันที มันนอนหอบอยู่ใกล้ๆกับกำแพง สายตาจ้องมาที่ผมคล้ายจะบอกว่า อย่าเข้ามานะกูสู้นะเว้ย แต่ผมไม่กลัวค่อยๆยื่นมือจะไปจับมัน พอใกล้ที่จะถึงตัวของมัน จู่ๆมันก็ผุดลุกขึ้นแล้วกระโดดขึ้นกำแพง ก่อนจะกระโดดข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงที่เป็นสวนกล้วยมีพืชผักสวนครัวเต็มไปหมด ซึ่งเป็นสวนของคนที่อยู่ติดหลังบ้านผม ผมส่องไฟฉายตามหาไอ้ดำอยู่พักหนึ่ง ก็เห็นมันขากระเพลกไปข้างหนึ่ง สงสัยคงโดนท่อนไม้ฟาดเข้าที่ขาเต็มๆพอเห็นแบบนั้นผมก็เห็นโอกาสที่จะจับมันได้ จึงรีบปีนข้ามกำแพงเข้าไปในสวนนั้นทันที ไอ้ดำสมสารคลานไปหาอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างหน้า แล้วจังหวะที่ส่องไฟฉายตามไป ผมก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นมันคลานไปหมอบอยู่ใกล้ๆเท้าของคนคนหนึ่ง ซึ่งสวมรองเท้าแตะช้างดาวอยู่ ผมรีบสาดไฟฉายค่อยๆไล่ตั้งแต่เท้าขึ้นไป จนไปถึงใบหน้าเขาคนนั้น ก็ปรากฏว่าเป็นตาสีที่กำลังยืนเอามือไพร่หลังอยู่ แกเป็นเจ้าของบ้านที่ผมบุกรุกเข้าไป ผมจึงรีบขอโทษแก และขอโทษที่เอาไฟฉายส่องหน้าแกด้วย ผมเห็นแมวตัวนั้นหมอบอยู่ข้างๆเท้าตาสีก็เลยถามไปว่า นั่นแมวของตาเหรอครับ แมวตาเอง มันชื่อดำ มีอะไรเหรอ ตาสีตอบ ซึ่งถูกแล้วที่ผมเรียกแมวตัวนั้นว่าไอ้ดำ จากนั้นผมก็ฟ้องว่าไอ้ดำมันไปร้องที่บ้านผมทุกคืนทำให้ผมกับแม่นอนไม่หลับ แล้วผมก็บอกแกว่าถ้าเป็นไปได้ ตอนกลางคืนอยากให้มัดไอ้ดำไว้ หรือไม่ก็ขังไว้ในกรง เพื่อที่มันจะไม่ได้ออกไปรบกวนคนอื่น ตาสีได้ฟังดังนั้นแกก็นิ่งเฉยไม่ว่าอะไร จะรับปากหรือไม่นั้นแกไม่ได้ตอบ หลังจากนั้นผมก็ปีนข้ามกำแพงรั้วกลับมาที่บ้าน โดยหวังว่าอย่างน้อยแกคงจะทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้แมวของตนไปรบกวนคนอื่น เช้าวันต่อมา ในขณะที่เราสองแม่ลูกนั่งกินข้าวด้วยกัน ผมบอกแม่ว่า แมวดำตัวที่มาร้องรบกวนเราทุกคืน มันชื่อไอ้ดำเป็นแมวของตาสีที่อยู่หลังบ้านเรานี่เอง แล้วผมยังบอกอีกว่า เมื่อคืนผมได้คุยกับตาสีแล้ว ตาสีคงจะมัดมันไว้ ต่อไปนี้เราคงได้นอนหลับฝันดี แต่พอแม่ได้ฟัง แม่ก็ถึงกับชะงักตาค้างดวงตาเบิกกว้าง ช้อนกับข้าวยังคาอยู่ในปาก ก่อนที่แกจะรีบดึงออกมาวางลง แล้วพูดว่า ล้อเล่นหรือเปล่าลูกเมื่อคืนเจอตาสีเหรอ ผมตอบไปอย่างมั่นใจเลยว่า จริงสิแม่เมื่อคืนผมข้ามรั้วไปคุยกับแกที่สวนหลังบ้านนั้นเลย จริงเหรอลูก พอผมได้ยินก็แปลกใจแต่ยังไม่ทันที่จะได้ถามแม่ก็พูดขึ้นมาว่า นี่ลูกตาสีตายไปเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วนะ ที่บ้านหลังนั้นตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยสักคน กลายเป็นว่าคราวนี้เป็นผมเองที่อ้าปากค้าง จึงถามแม่ว่าอำกันเล่นหรือเปล่า แต่แม่ก็ยังยืนยันคำตอบเดิมว่าตาสีตายไปแล้วจริงๆอันที่จริงตาสีมีลูกชายคนหนึ่ง แต่หลังจากจัดการงานศพตาสีเสร็จเรียบร้อย เขาก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพเหมือนเดิม โดยปล่อยบ้านทิ้งไว้อย่างนั้นพร้อมกับไอ้ดำด้วย ความจริงที่ผมได้รู้ทำให้ผมสมองค้างไปทั้งวัน ครั้งไหนที่ภาพของผมกับตาสียืนคุยกันผุดขึ้นมาในหัว ขนหนาวผมจะลุกเกลียวไปทั้งตัว ผมยังไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือฝันไปกันแน่ นอกจากนี้ผมยังนึกถึงไอ้ดำแมวของตาสี เมื่อคืนผมขว้างท่อนไม้ใส่ขามันจนมันเดินแทบไม่ได้ ก็เลยกังวลใจว่าตอนนี้มันคงจะออกหากินลำบาก เมื่อตาสีเจ้าของมันตายไปคงไม่มีใครเอาข้าวน้ำให้มันกิน ซึ่งผมก็กลุ้มใจเป็นอย่างมาก พอถึงตอนไกลค่ำผมก็ตัดสินใจว่าจะเข้าไปที่บ้านของตาสีอีกครั้ง เพื่อจะไปดูไอ้ดำว่ามันเป็นตายร้ายดียังไง ผมคิดว่าถ้ามันยังเจ็บขาอยู่ก็จะเอามันออกมารักษาเองเพราะกลัวจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวผมไป ผมปีนข้ามกำแพงหลังบ้านเข้าไปในเขตบ้านของตาสีพร้อมกับพกไฟฉายไปด้วย ถึงแม้ตอนนั้นมันยังไม่ค่ำมืดก็ตาม แต่ก็เพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อน ผมส่องไฟฉายตามหาไอ้ดำไปทั่วสวนแต่ไม่พบ พอลองส่องไปทางประตูหลังบ้านก็เห็นว่าประตูมันเปิดแง้มอยู่ จึงลองเดินเข้าไปดู ผมเปิดประตูส่องไฟฉายเข้าไปในบ้าน บรรยากาศในบ้านให้ความรู้สึกเย็นเยือกเงียบสนิท มีกลิ่นอับของบ้านปนกับกลิ่นเหม็นโชยออกมา ของใช้ภายในบ้านมีฝุ่นเครอะเต็มไปหมด ผมสาดไฟฉายสำรวจไปรอบๆบ้าน แล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงแมวร้องขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่งภายในบ้าน จึงเดินเข้าไปตามหามัน ในขณะที่ผมเดินอยู่ในบ้าน มันรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก ขนแขนลุกชูชันเหมือนกับผมไม่ได้อยู่คนเดียว ดูคล้ายกับมีคนกำลังเดินตามหลังมา ผมหันกลับไปมองทางด้านหลัง พร้อมกับส่องไฟฉายไปแต่ก็ไม่เจอใคร พอกำลังจะหันกลับมาผมก็สังเกตเห็นรอยเท้าคนอยู่บนพื้น มันดูเป็นรอยใหม่ และไม่ใช่รอยเท้าของผมแน่ๆพอก้มลงมองดูผมก็เห็นว่า มันเป็นรอยของรองเท้าแตะ ซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้วว่าใครกำลังเดินตามผมมา ผมรีบยกมือขึ้นไหว้แล้วพูดว่า ตาสีครับผมมาดี ผมจะมาช่วยแมวของตาครับ ผมขอล่ะอย่ามาหลอกหลอนกันเลยนะครับ แล้วอยู่ๆประตูห้องด้านหลังผมก็เปิดเองเสียงดังจนผมสะดุ้งไปทั้งตัว ผมรีบส่องไฟฉายไปดู ก็เห็นเป็นห้องครัวรกๆห้องหนึ่ง สักพักก็ได้ยินเสียงแมวร้องแว่วออกมาจากทางนั้น มันเป็นเสียงของไอ้ดำไม่ผิดแน่เพราะผมทนฟังมันร้องแบบนี้มาหลายคืนแล้ว ผมเดินเข้าไปในห้องครัว จมูกก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าของอะไรบางอย่าง มันลอยคลากคลุ้งไปทั่วจนผมต้องดึงคอเสื้อขึ้นมาปิดจมูก มืออีกข้างก็ถือไฟฉายส่องไปรอบๆห้อง แล้วผมก็ส่องไปเจอกับกรงแมวกรงหนึ่งตั้งอยู่ข้างๆตู้กับข้าว ในกรงนั้นมีซากศพแมวดำตัวผอมโซนอนตายอยู่ ผมเดินเข้าไปดูไกลๆให้ถนัดตาว่าลักษณะมันเป็นยังไง แล้วผมก็ใจหายแวบไปอยู่ที่ตาตุ่ม ซากศพของแมวตัวนั้นคือไอ้ดำ ไอ้ดำตัวที่ไปร้องข้างบ้านผมทุกคืนไม่ผิดแน่ ผมผงาดถอยออกมาด้วยความตกใจ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะอยู่ต่อแล้ว รีบเดินออกจากครัวในทันที แล้วมุ่งหน้าออกไปทางประตูหลังบ้าน เมื่อพ้นออกจากบ้านมาได้ก็มืดค่ำพอดี ผมสาดไฟฉายนำทางแล้วรีบเดินฝ่าดงผักสวนครัวไปที่กำแพงบ้าน ในขณะที่ผมกำลังจะปีนกำแพงบ้าน ผมก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงแมวร้องขึ้นที่ด้านหลัง ใจหนึ่งก็กลัวแต่ใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นไอ้ดำก็ได้ แล้วซากแมวที่ผมเห็นเมื่อกี้ผมอาจจะจำผิดตัว พอผมหันหลังกลับไปดู ก็เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ชายแก่คนนั้นคือตาสี แกยืนอยู่ห่างผมไม่ไกล และกำลังอุ้มไอ้ดำไว้ในอ้อมกอด ซึ่งมันร้องเหมียวเหมียวเป็นเสียงที่เย็นยะเยือกชวนขนลุก จากนั้นตาสีก็พูดขึ้นว่า พรุ่งนี้ช่วยมาเอาศพไอ้ดำไปฝังได้ไหม วิญญาณมันจะได้ไปเกิดสักที ยังไม่ทันที่ผมจะตอบอะไรกลับไป ตาสีแกก็อุ้มไอ้ดำเดินกลับหายเข้าไปในบ้าน ส่วนผมก็รีบปีนข้ามกำแพงข้ามมายังฝั่งบ้านตัวเองอย่างรวดเร็ว เช้าวันต่อมา ผมเล่าเรื่องทุกอย่างที่ผมเจอให้แม่ฟัง แม่ก็พลอยตกใจไปด้วยที่เพิ่งรู้ว่าไอ้ดำที่มันมาร้องเรียกทุกคืนมันก็ตายไปแล้วเหมือนกัน ผมชวนแม่ไปเป็นเพื่อนที่บ้านตาสีอีกครั้ง เราสองคนเข้าไปเอาซากศพของไอ้ดำออกมา แล้วช่วยกันขุดหลุมฝังมันไว้ที่สวนหลังบ้านของตาสีนั่นแหละ ผมไม่ได้ยินเสียงของไอ้ดำมาร้องใกล้กับบ้านผมอีก จนกระทั่งผมกลับกรุงเทพ หลังจากที่ผมกลับไปกรุงเทพผมก็โทรมาหาแม่บ้างเป็นบางครั้ง และไม่ลืมที่จะถามถึงแมวดำตัวนั้น ซึ่งแม่ก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงของมันมาร้องอีก นับตั้งแต่ที่เราฝังศพของมันไป ผมคิดว่าวิญญาณของมันอาจจะไปเกิดพร้อมกันกับตาสีแล้วล่ะ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง